เบรกแล้วครับป๋อง
โอ้โหพลิกไปพลิกมาครับ กี่ตลบแล้วไม่รู้ครับอ้าวจังหวะสุดท้ายครับ
นี่ครับ กรรมการเตือนอีกแล้วครับปืนกลครับ
คุณป๋อง
โอ้โหพลิกไปพลิกมาครับ กี่ตลบแล้วไม่รู้ครับอ้าวจังหวะสุดท้ายครับ
นี่ครับ กรรมการ แล้วก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับวันนี้ครับครบที่ศึกมวยไทยครับมิสเตอร์ป๋องพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ